ถึงว่าว่าซิดแอนบ้าคะ
เออหนูชอบแต่งตัวแต่ว่าหนูก็ไปตัดหญ้าเกี่ยวหญ้าให้วัวอยู่แล้วอะค่ะก็เลยอืม
อืม
อืม
บ้า แล้วก็มาทำคลิป ก็ยิ่งบ้าไปใหญ่อีกค่ะ
อ๋อแล้วแล้วคุณลุงไพฑูรย์เข้าเข้ามาในคอนเทนต์เราได้ยังไงฮะเริ่มต้น
ใช่ค่ะ เริ่มต้นก็คือแอบถ่ายค่ะ
ตอนอาบน้ำ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ
แอบถ่ายตอนที่คุณพ่อไปเคี่ยนงัวค่ะ
คำว่าเคี่ยนวัวแปลว่า
ย้ายจากที่มันแดดไปเข้าร่มหรือว่าไปกินน้ำตอนเที่ยงอะค่ะ
เขาเรียกว่าเคี่ยนวัว
เคี่ยน
อ่
เออไม่ได้ไปตี
วัว
า
อ่า
ไม่ค่ะ
เพราะอะไรเราถึงเริ่มแอบถ่าย
ก็คือเขาจะเป็นคนแบบโบ๊ะบะบางคนก็ไม่ค่อยพูด ถ้าพูดก็โบ๊ะบะคือแบบคำอืม
ตลกหน้าตายอย่างเงี้ยเหรออ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่มันตลกธรรมชาตินี่
อ๋อ
ใช่ค่ะ แต่หนูคือหลุดขำตลอด
อ่า
อันที่ทำก็คือแบบ ก็คือแอบถ่ายแล้วก็พูดอย่างนี้เลยไม่มีสคริปต์
แล้วเขาได้บอกไหมเอาไปลง TikTok เนี่ย
ลงแล้วครับมาบอกครับ
อ๋อแล้วเห็นตัวเองในนั้น
ก็เลย ครับผมก็เลยรู้